ในหลวงในดวงใจ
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 ในหลวงในดวงใจ สวัสดีค่ะ พบกับธิดาเวียงสมุทร
และก้า มะลิวัลย์ กี้วิริยะกุล
ในช่วงในหลวงในดวงใจ
หนึ่งในดวงใจไทยทั่วหล้า
ที่ทำให้พวกเรา
ได้มาพบกัน
ในรายการรักพ่อโดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
รักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
ทรงองค์ทรงสูงเทียมฟ้า แต่ทรงโน้มองค์ลงมาหาประชาชน และทรงเป็นกันเองกับประชาชนโดยไม่ถือองค์เลย พวกเดียวกัน ในการเสด็จออกเยี่ยมราษฎรอำเภอไกลๆที่กันดารนั้น บางครั้งกำนันก็อยากกราบบังคมทูลด้วยราชาศัพท์ แต่อันที่จริงนั้นไม่ต้องก็ได้ มิได้ทรงเห็นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะทรงถือว่าความจงรักภักดีและความเคารพในหัวใจนั้น มีสำคัญยิ่งกว่าราชาศัพท์ แต่ถึงกระนั้นกำนันบางคนก็ยังอยากจะกราบบังคมทูลให้ถูกต้องตามแบบแผน อุตส่าห์ไปซ้อมเสียหลายวัน ท่องมาจนจำขึ้นใจ แต่พอเสด็จมาถึงเข้าจริงๆ ท่านกำนันก็รายงานตัวออกไปว่า ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า เราพวกเดียวกันนะ รับสั่งด้วยความเมตตาอย่างพ่อพูดกับลูก ท่านกำนันเห็นว่าทรงพระกรุณาเช่นนั้นก็เปลี่ยนใจมากราบบังคมทูลด้วยภาษาธรรมดา สุดซึ้งสำหรับปัญญาชนอย่างเรา เรื่องนี้ที่จุฬา มีอยู่ปีหนึ่งที่ในหลวงทรงเสด็จพระราชทานปริญญาบัตร อธิการบดีอ่านรายชื่อบัณฑิตแล้วบังเอิญว่ามีเหตุขัดข้องบางประการ ทำให้อ่านขาดตอน ต้องรีบหาว่ารายชื่อไปถึงไหนแล้ว ปรากฏว่าในหลวงท่านทรงจำได้ ท่านเลยตรัสกับอธิการว่า เมื่อกี้นี้ ชื่อ เขารับไปแล้ว และมีอีกปีหนึ่งขณะที่พระราชทานปริญญาบัตรอยู่ดีๆ ไฟดับไปชั่วขณะทำให้บัณฑิตคนหนึ่งพลาดโอกาสครั้งสำคัญในการถ่ายรูป พอในหลวงทรงพระราชทานปริญญาบัตรเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะให้พระบรมราโชวาท ท่านทรงให้อธิการบดีเรียกบัณฑิตคนนั้นขึ้นมารับพระราชทานอีกครั้ง เพื่อจะได้มีรูปไว้เป็นที่ระลึก ตื้อตันกันทั่วทั้งหอประชุม ที่มาจากเจ้าพระยานิว หลักธรรม อยากทำตามรอยพระยุคลบาท โดย ดอกเตอร์สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ตอนที่สอง ถึงเวลาปรับเปลี่ยนค่านิยม ค่านิยมของคนไปผูกอยู่กับวัตถุหมด หลวงปู่ขาวได้เทศน์เอาไว้ว่าคนไทยเป็นคนติดซาก ทุกคนต้องใส่โรเล็กกันเต็มไปหมด กี่แสนก็ไม่รู้ แล้วถ้าไม่รวยจะเอาที่ไหนมาอยู่รอดได้ครับ เพราะที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ของจริง ที่ได้มาเพราะมันได้มาอย่างไรไม่รู้ เพราะความโลภ ความอะไรสารพัดไปหมด เมื่อสร้างนิสัยอย่างนี้ก็เข้าครอบงำหมด พอครอบงำหมด ค่านิยมของสังคมก็เปลี่ยนไป พอค่านิยมถูกปรับเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นครับ เงินเดือนในระบบราชการก็ไม่สามารถที่จะเอื้อให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ ทำอย่างไรครับ ก็ต้องประพฤติที่ผิด คำว่าประพฤติที่ผิด นั้นก็คือโกง ก็คือคอร์รัปชัน จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกัน ระบบนี้คือครอบงำในทุกส่วนของสังคม ทำให้ชาติบ้านเมืองย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ ไม่ว่ารัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ ยอมรับจะทำอะไรสักอย่าง ซองต้องไป ซองไม่ไปงานไม่เดิน เซ็นสักแกรกเงินต้องมา เราไปสร้างสมสิ่งต่างๆเหล่านี้ มีเรื่องสี มีชนชั้น เพราะสังคมทั้งสังคมมันแหลกเหลว ล้มเหลว ไร้สาระ มาณวันนี้เหตุการณ์นั้นยังมีไหม มีครับ มีค่อนข้างมากด้วย มีอย่างน่ากลัว โยงไปสู่ยาบ้า ยาเสพติด อะไรต่ออะไรวุ่นวาย แล้วสังคมทั้งสังคมก็เหลวแหลกไป ข้าราชการที่เป็นแกนของสังคมทั้งหมด ก็ล้มเหลวตามไปด้วย ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับเปลี่ยนกันเสียที ทีนี้จะเอาต้นแบบมาจากไหนล่ะ ที่จะให้คนเดินตามถนน ไม่มีใครยอมรับกันหรอก แล้วก็ไม่รู้จะเอาใครมาด้วย ผลสุดท้าย แท้จริงสังคมเราก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้าสิบเก้า ปีที่ผ่านมานั้นได้ทรงแสดงให้ดูหมดทุกอย่าง ได้ทรงทำหมดทุกอย่าง ทรงคิดหมดทุกอย่างเพื่อรักษาประเทศนี้ไว้ ไม่ใช่เพียงรักษา ทรงสอนด้วย ทรงนำด้วย ทรงทำให้ดูด้วย แต่พวกเราพสกนิกรเห็นพระเจ้าอยู่หัว แต่ไม่เคยมองพระเจ้าอยู่หัวเลย ชื่นชม แต่ไม่เคยทำตาม ถึงเวลาแล้วครับ เหลียวกลับมา การปรับเปลี่ยน การละจากพฤติกรรมที่ไม่ดี ให้กลับมาสู่ทำนองคลองธรรมนั้น เราทำได้ครับ วันพรุ่งนี้ก็ได้ ผมถึงบอก เราต้องเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนที่จิตเสียก่อน ใครที่ทำดีอยู่แล้วทำต่อไป ในการทำดีนั้นมีอุปสรรคครับ ไม่ใช่ง่าย คนจะหมั่นไส้ จะอิจฉา ใครจัดสรรซองให้นายก็ได้ดี ลูกน้องคนไหนไม่รับก็จะโดนคอมเมนต์ ทำดีก็ถูกคอมเมนต์ หมั่นไส้ เพราะมึงไม่โกง กูโกงแล้ว มึงต้องโกงด้วย อะไรอย่างนั้น
เอาละค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ ขอเชิญรับฟังสารคดีเทิดพระเกียรติชุด เก้า คำพ่อสอน โดยจะเล่าเรื่องราวของความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตและการทำงานของคนในหลายสาขาอาชีพ หลากสถานะ ทั้งชาวนาชาวไร่ข้าราชการครู และวันนี้เราจะมาเผยแพร่และนำเสนอในคำสอนของพ่อในเรื่องการเอาชนะใจตน โดยคุณสุภชัยโกยทรัพย์ นักกีฬาวีลแชร์ ผู้เคยคิดฆ่าตัวตายแต่กลับมาฮึดสู้ชีวิตจนติดทีมชาติ
ในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องข่มใจ ไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่ว ว่าเสื่อม เราต้องฝืน ต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่าง ที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง และเป็นธรรม
มีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ช่วงประมาณช่วงป สอง นะครับ มีความรู้สึกว่ามัน เห็นเพื่อนในห้องเดียวกันนะครับเขาเล่นกีฬาแล้วเพื่อนในห้องนั้นเขาก็ได้เป็นนักกีฬาแต่ตัวผมซึ่งแต่ก่อนก็เดินไม่ได้อยากเล่นก็ไม่ได้เล่นอยากทำก็ไม่ได้ทำคือถูกกีดกันตลอดกลับมาบ้านกำลังคลานขึ้นบันไดนะครับก็เห็นยาโฟลิดอนนะครับยากันแมลง ก็กำลังจะกิน ทีนี้พอดีช่วงกีฬานั้นมีช่วงแห่กฐินเข้าวัดใช่ไหมครับ มีน้าคนนึงเขาดีดดีดพิณอ่ะทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ต้องเป็นน้าคนนี้ซึ่งน้าคนนั้นเขาตาบอดสองข้างมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาไม่มีตาแต่เรามีมีตาที่มองเห็นสีเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลย ตอนนั้นจะกินแล้วก็เลยวางไว้ไม่ไม่กินแล้วนับนับตั้งแต่วันนั้นจนปัจจุบันเนี่ยไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะครับ แล้วก็มา เห็นคุณค่าตัวเองก็ตอนที่ว่าเป็นนักกีฬานะครับถึงแม้เราจะพิการเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังเป็น คนไทยคนหนึ่งนะครับที่สามารถทำ ชื่อเสียงให้ประเทศไทยเราได้นะครับแล้วที่สำคัญเรายังมีรายได้จากการเล่นกีฬาไปจุนเจือครอบครัวส่งเสียค่าเล่าเรียนของน้องทั้งสองคนเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะภูมิใจมากนะครับ
ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์สำราญทุกกาลสมัย ขอทรงหายทุกโศกเพราะโรคภัย ขอพลานามัยทรงแข็งแรง
ขอพระอยู่คู่ไทยไปนานๆ ขอปวงเทพอภิบาลดั่งแถลง ขอทรงเป็นร่มโพธิ์ไทรไม่เปลี่ยนแปลง ขอแสดงความจงรักและภักดี
ขอประนมก้มกราบแทบพระบาท ขอทุกชาติอยู่ใกล้องค์พระทรงศรี ขอพระชนมายุยืนถึงหมื่นปี ขอถวายราชพีหากมีภัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวธิดาเวียงสมุทร
นางสาวมริวัลย์ กี้วิริยกุลและกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ และวันนี้ปุกก้าและธิดาต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ